สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาป่าข้าวโพดพี่น้องเบิ่งข้างหลัง แสงแดดจ้า มื้อนี้มาหักข้าวโพดครับ เสาห่มพี่น้อง เบิ่งทีมงานหักข้าวโพดของเรา เสาห่มอยู่ครับ แดดจ้า พูน รถไถกำลังเก็บอยู่ ข้าวโพดก็ หัวใหญ่แน่หัวหน่อยแน่ ปนกันไปพี่น้อง มันแรงหลาย สัวฝนสิตกมาใส่ อยู่ตีนเขาครับ นี่ ตีนเขา ให้ข้าวโพดอยู่ตีนเขาพี่น้อง แดดสิบโมงเช้าจ้าฮ้อนพี่น้อง พากันเสาห่มอยู่ นี่พอดีมีปลา ได้เสาห่ม โหน หักใส่กระสอบ แล้วรถไถขนพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วพี่น้อง เศร้าเมื่อยกัน แล้วพอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ